ทุกคนบุ๋มมาเกาหลีอีกแล้วนะ บุ๋มชอบเวลาที่น้องๆอยู่ด้วยกันมันน่ารักอะ่ะแล้วเขาชิมทุกอย่างอะ่ะ แล้วบุ๋มชอบที่นุกพูดกับ ออฟเตดอะ บอกออฟบอกออฟ พี่สาวมึง กินอาหารเม็ด คือใดๆพี่สาวเขาก็ไม่ทักท้วงเขาก็ไม่อะไรลืมตัวว่าตัวเองไม่ใช่พี่สาวไง ลืมตัวว่าตัวเองแมน ก็เลยไม่ทักท้วงอะไร คือยอมรับโดยดี อีกคนก็ลืมตัวเรียกพี่สาวหรือยังไง เรียกเพื่อนตัวเองว่าเป็นพี่สาวออฟเตด ผมชอบเขาอยู่ด้วยกันมันโคตรน่ารักดีแล้วออฟเตดยิ่งถ้ามาครบนะออฟ แก๊ป the แก๊งเขาอะแก๊งอมิโคเขาน่ะมันยิ่งโคตรน่ารักเลยอะ ชอบคือแบบเขาแกล้งกันเขาแหย่กันแล้วเขาไม่มีใครยอมใครนะงานนี้ เกาหลีเนี่ย ตอนแรกที่เราคิดว่าจะสงสารออฟมันก็มีเป็นบางช็อตเนาะ แต่ออฟอ่ะเขาทันนะทุกคนจะบอกให้ออฟเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันเขาเป็นคนทันพี่มาก คือพี่ว่าอะไรมาบางทีสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่น้องไม่ค่อยกล้าอะไรมากด้วยกลัวทัวร์กลัวอะไรด้วยแหละเขาน่ารักอ่ะ ชอบพี่สาวคนนี้ด้วยเนี่ย
ที่เลยนะ ว้าว
ไอ้บอเอาด้วย
กิน
ผมมากินกินกินไปแล้วหนาว ขนลุก
ไม่ได้
นี่ไอ้กินอะไรไอ้กินอะไร
ดูครับคุณดูฮะคุณดู
ให้บาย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 กับออฟกินเลย
ไม่เนี่ยจะเลี้ยงเลยเนี่ย คุณดี
ว้าว
ไป5,000อ๋อ หนึ่งสอง
อีกอันนึง
อันนี้ 5,000อ๋อ
ไม่
โอ้ได้กำไรได้กำไรด้วย
โทษทีครับน้อง โทษทีนะครับน้อง
เออว่ะอันนี้แบงค์พัน ดูครับทุกคน มันต้องเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตตัวรอด
ไม่มึงไม่นับไงหน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นี่คืออารมณ์ของยูทูบเบอร์
โอเค
อืม
ที่จะสอน
อืม
คนทางบ้านในการ ทางอ้อมไงให้เขารู้จักนับเงินด้วยเวลามาเที่ยวนี่ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
อืม อืม
ใช่ครับโอ้สรุปได้ดีมากเลย
ยูทูบเบอร์ครับ
มา อันนี้เป็นเนื้อหรืออะไร
ไก่ไก่
ไก่ chicken chicken ใช่แหละ
อ้าวมาปาก
chicken ใช่แหละ chicken
Chicken จระเข้
ไอ้เรามาปากได้ป่ะ
ไก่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 
อ้าวชิม
Yes, thank you.
ชิมก่อนเลย
ระวังร้อนเป่าก่อน
มานี่ มานี่
อร่อย อร่อย
เออแสดงคนนี้จริงใจ
เออ
อร่อยมาก
เต็ม10
คะแนนรวมอร่อยมากเต็ม10ให้ 20
ระวังหยดเด้อ
เฮ้ย
ไม่ร้อนเหรอ
ไอ้ขอเป็น กรรมการ
คะแนนรอบมาอร่อยมาก
บอกว่า กูขนลุกดูดิ
ดมก่อนเอาแค่ดม
ดมมาเลยขนลุก อาหารเครื่องเทศกับน้ำหนาวนี่คนเข้ามา
อืม
อร่อยมากร้านนี้
เออทำพอกอยู
อันนี้แบบจ่ริงใจ
จริงใจป่ะ
จริงใจ ถูกปากคนไทยแน่นอนไป
ไป
อย่าสั่งอันนี้แต่เมื่อวานนี้อร่อย เอ้า
เอ้า
สั่งมาแล้ว3 อัน จะเป็นอะไรของเราแล้วสินะ
เดี๋ยวเขาว่า
ตลอด
กูหนาว
อย่า สั่งตัวนี้ไป เนี่ยสังคมเรา
อันนี้อะไรครับ
นี่อันนี้อร่อย
เป็นมัชเมลโล่ข้างในเป็นไอศครีม
เราสั่งตัวนี้ เราสั่งตัวนี้
ใช่ ต้องกินอร่อย
ไปให้กูเปลี่ยน
ไอติมปิ้งไอติมปิ้ง
กูเปลี่ยน
ไอติมปิ้ง
เรามาแล้วเราเห็นอยู่น่ะพวกอยู่น่ะ
กูเปลี่ยนได้ปะ
ว่าได้
จบ
เม็ดปุ๋ยเม็ดปุ๋ย มันของเรา
ป๊อปเมื่อเบิ่งดูดิโอเคมึงกินก็ยังอาหารเม็ดอยู่น่ะ
บะแมนมันเป็น signature มันหรอก้
โอ ยังโอ้โห
มากันลอง
อ้าวเกินมาบ่เห็นซะด้วย
ว้าว
ชิมดีไปเลยนะ
เอาผมบอก
อุ้ย แซ่บวะ เอามือเอานานหน่อยเด้อ
มา
แซ่บวะ แซ่บวะเพื่อนแซ่บวะ
ไอติมบ่นี่หรือเรื่องนี่
ไอติมเม็ด
ไอติมเม็ดมาแล้วครับครั้งแรกครับไอติมอัดเม็ดนะครับ
นี่ของกูพ่นไฟแบบนี้ครับ
โอ้ต้องเคี้ยวมันแตกๆนะ ได้ดีได้ดีเลย
อร่อยมาก มันเป็นไม่แบบนี้ใช่ไหมแต่มันไม่แตกในปากแบบบ้านเรา มันจะเป็นอัดแน่นเป็นไอศครีมอัดเม็ดเล็กๆอร่อยมาก
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้20
เอาตรงไหมเอาตรงไหม
ว่า
ไม่อร่อย
ยูทูบเบอร์
ไอติมผมนะครับนี่คือไอติมผมนะครับ ไอติมผมนะครับไอติมผมนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับโอ้โหเป็นควันออกเลยครับ
ควัน
เป็นควันออกเลยครับมาแล้ว
อ่ะ วิถียูทูบเบอร์ไป
เป็นแต่กินยากครับ กูว่าหนาเปลี่ยนเลย เป็นแต่กินยากก็มูครับ เดี๋ยวไปนึง
กับเพื่อนผมเลยครับ
อ่ะ
เอ้า
กินต่อหน้าเขาเลย
เก็บเลยเก็บเอาหยังบอกแล้วไหม
ไม่ กินต่อหน้าเลย
กินต่อหน้าเขาเลย
หนึ่ง วันหนึ่งเขาทำเลยนะ อันน่าตู้เซ็ต เอาขนาดนี้ไม่เขียนมุกแล้ววะ
เขา
ไอติมเหรอนี่
ข้างในจะเป็นข้างนอกจะเป็นมัชเมลโล่ค่ะ ข้างในจะเป็นไอศ
อุ้ย นุ่มวะ
60
คุณลูกกัดต้องกัดให้ถึงข้างใน
เหรอ
ใช่ทานคู่กัน
60,000เหรอ
มันจะตัดมันจะหนุบๆแล้วก็ไปตัด
ฟรี
หวานไอศครีม
แซ่บวะ
ไอพี่เขาถามกี่บาทครับ
แซ่บแซ่บ กินให้มันหอดข้างใน อารมณ์ YouTube นะ อารมณ์ YouTube
เฮ้ยรสชาติดีให้ได้เลย
เฮ้ย อารมณ์ YouTube เนาะ ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นไอติมเหมือนกับบ้านเรานะ รสชาติและ มันแปลกมากเลยรสชาติอร่อยบอกให้ทุกคนต้องมากินนะฮะ อยู่นี่เลยที่ปูซาน
ได้
หมู่บ้านชายน้อย อร่อยมาก
บ้านเจ้าชายน้อย
ไอ้เจ้าชายน้อยนะครับดูนี่
หมู่บ้านชายน้อยเป็นยังไง
นี่คือว่าใจน้อยนะฮะ
ไป แซ่บปะ
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้8 9
8 9
ถ้าแบบไม่เอา YouTube
ฮะสอง ไปมึงสิมึงขางซ้ายกูกัดขางขวาบอกออมกัด
สู้
มึงต้องกินให้มันหอดอันนี้เลย กินให้มันหอดไหมมันก็หอดจังหน่อยกินไปอีก กินไปอีก
แบบ
กินไปอีก มันกินได้นะมันจะมาแซ่บ
ยังไม่โดนไอติม
โอ้กลืนจนเบิดแล้ว กินมันถือไอติม โอ้ย
อันนี้ยูทูบเบอร์สายแบบเนิบๆไป
คือคนหวยแต่เนาะ คนหวยการกัดแต่รู้
ไม่อร่อยครับ
จบ เอาต้องซื่อสัตย์มี อร่อยบอกอร่อย ไม่อร่อยบอก
ไม่อร่อยครับ
ชิบหายแล้ว
ไม่อร่อยเลยครับ
แกข้าวให้
ชิบหายแล้ว
แต่เขาบอกกูพูดไทยได้